สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาลงมือปลูกผักบุ้งกับผักกาดเนาะ เราจะเอาดินลงกล่องโฟมก่อน ดินก็คือจะผสมขี้หมูด้วยเนาะ ดินเราผสมไว้แล้ว หมักไว้แล้ว เราจะเอาลงกล่องโฟม ปลูกผักใส่กล่องโฟมนะจ๊ะทุกคนจ้า ไป เริ่มได้เลย เอาดินลงไปใส่ก่อนเนาะ สามกล่องจะแบ่งเป็นผักบุ้งสอง ผักกาดหนึ่งเนาะ ที่เพาะรุ่นก่อนนะก็กำลังจะได้กิน ผักบุ้งกำลังยาวแล้ว แต่ไม่ได้พาไปดูสักที นี่แหละ ปลูกไปเรื่อยๆ ทุกคน ตราบใดที่เรายังมีกล่องโฟมเนาะ กล่องโฟมก็ได้มาจากพี่ดาวบ้านสวน เพิ่นให้มาเนาะ อาตา ทำไมตัดกล่องโฟมไม่เท่ากันล่ะ ทำไมอันนี้มันสูงกว่าล่ะ หรือมันที่ต่ำบ่ บ่ ที่ต่ำที่สูงบ่ เนี่ย อันนี้มันสูงแท้ ตัดไม่เท่ากันนะมั้ง พ่อบ้านตัดกล่องไม่เท่ากัน <laughs> สูงๆ ต่ำๆ เดี๋ยวเราจะมาดูผักของเรางามงาม โอ้ย เว้ามั่งก็ได้ดอก คุยนำก็บ่คุยนำ พ่อบ้านคุยนำก็บ่คุยนำแหมทุกคน ใช่ เอ้ย
ตากล้องเว้ย
ตากล้องก็เว้าก็ได้
ตากล้องบ่แม่น
โอ้ย
บ่แม่นปากกล้อง
สิให้เว้า เราสิให้หัดถ่ายคลิปเองอะนะ ก็ไม่เอา คุยด้วยยังไม่คุยเลยทุกคนเลย สิให้ไปนั่นแบบคลิปคือที่ได้อยู่ดอกเนาะ จ้ะ เนี่ยกล่องนี้มันสูงเนี่ย แสดงว่าตัดไม่เท่ากันเนาะ ตอนวัด ตอนตัดไม่ได้วัด สูงๆ ต่ำๆ แหมทุกคน เราจะเอาดินเยอะๆ ดินอันไหนเป็นดินก็เป็นก้อน เป็นก้อนอยู่ รับก่อน คือมาจากสิ
แล้วเนี่ยมันพื้นที่มันพื้นดินบ่เสมอ
พื้นที่มันเอียง
เออ พื้นบ่เสมอกัน
ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้มันเอียงไหมทุกคน มันเอียงไปทางหนึ่ง อีกกองกลางก็เลย เอ้า ดินหก อีกกองกลางก็เลยไม่เท่ากับเขาซ้ำ สูงกว่าเขา ไม่ใช่ว่าต่ำเด้ สูง ต้องใส่ดินเยอะไง อันนี้พอ เดี๋ยว
ธรรมดา ใส่ดิน เป็นธรรมชาติ
อ้าว เป็นอีไผโทรอีก ใครโทรมาอีก
เหมือนน้องโทรมาบ่
ฮะ
สั่นมั้ง เสียงเนี่ย มันโทรหายายปั๊บ มันก็เข้าเครื่องนี้ปุ๊บคือกันน่ะ
ดินเราเหี้ยอุ้ยเหยียบกระเบื้อง เหยียบกระเบื้องเก่าทุกคนดังกรดตกใจหมดเลย เกือบโยนดินทิ้ง <laughs> ไม่ได้เก็บออกสักทีกระเบื้อง คนบางคนล่มใส่ <laughs> อยากเห็นแน่เนาะอยากเห็นตอนล่มพอยังตา
อีกอันนี้
อยากเห็นตอนล่มเด้พอบ้านล่มใส่กระเบื้องในกระเบื้องเป็นแผ่นเนี่ยมันก็แตกเราไม่ได้เก็บเนาะพอไม่ได้เก็บก็เดินเหยียบ จักลมอีท่าไหนวันนี้จะได้ไปเอาดินมาอีกนะนี่ เอาไว้ขยายต้นหอมต้นหอมเราก็จะพอขยายแล้วเนาะพ่อบ้านพาไปดูต้นหอมก็ได้ตัวต้นหอมงามงามจะได้ขยายอีกแล้วต้นหอมนั่นก็ พี่ดาวให้มา <laughs> บ่มีของเจ้าของหรอกป้ายานะมีแต่ข้าวหอมเด้อนี่หอมที่พี่ดาวให้มาสวยสวย เริ่มแตกกอแล้วทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ดาวบ้านสวนให้มาเข่งหนึ่งเลยได้ทุกคน แกให้เอามาขยายพันธุ์เอาเดี๋ยวป้ายาจะเริ่มขยายแล้วเพราะว่ามันแตกกอเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะเบียดกัน เดี๋ยวจะเอาออกมาใส่กล่องโฟม แต่ตอนนี้ปลูกผักอันนี้ก่อน งามงามต้นใหญ่ด้วย เกลี่ยดินให้เสมอกัน เดี๋ยวเม็ดผักมันจะลงหลุมซะก่อน เกลี่ยดินให้เสมอกันทุกคน เดี๋ยวป้ายาก็จะไปหาอันนั้นมาปลูกอีก ใส่กล่องโฟมมาเลยอะไรนะเขาเรียกอะไรนะตาสะระแหน่สะระแหน่แล้วก็หอมป้อมหอมป้อมนะจะได้เอามาลงแปลงนี่แหละ แล้วก็ผักแพรวผักแพรวเราชอบกินเนาะเดี๋ยวเราจะไปเอามาอย่างละกล่องโฟมโอ้ยอย่างละกล่องโฟมนี่ก็กินไม่ทันแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวรอบนี้ถ้าว่าเขาหนาเราก็จะตัดทิ้งเนาะเราจะเกลี่ยดินให้เสมอกัน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเอียงไปข้างเดียวเวลารดน้ำแล้วก็เม็ดผักจะลงลึกด้วย เกลี่ยดินให้เสมอกันก่อนนะจ๊ะป้ายาก็จะไปเอาเม็ดผักเม็ดผักยังไม่ได้เอามาโอ้อันนี้ ดินอันนี้หลายแต่เอาออกก่อนหลายเกินเวลารดน้ำน้ำมันจะไหลออกขัง อันนี้ให้ไหลลงพื้น เพราะอันนี้เป็นปากกล่องที่เราตัดเนาะเราตัดแบ่งครึ่ง ได้มาแล้วทุกคนเม็ดผักเดี๋ยวก่อนเด้อป้ายาขอแต่งแปลงนิดหนึ่งเพราะว่าถ้ามันเอียงอย่างเงี้ยเวลาเรารดน้ำน่ะน้ำมันก็จะไหลมาทางนี้หมด เพราะว่ากล่องเราดินเราไม่เสมอเนาะพื้นดินเราไม่เสมอเราก็ต้องแต่งแปลงให้มันเสมอกัน อันนี้จะเป็นสองแปลงนี่จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งก็เยอะเยอะซื้อมาถุงใหญ่หนึ่งก็ไม่หมดจักทีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว <laughs> บ่หมดจักทีก็เอามาเพาะปีนี้ก็ขึ้นดีเด้ทุกคนเนาะเม็ดเขาดีมากเลยอะ อ้าวนี่เป็นผักบุ้งนะจ๊ะ กำหนึ่งมาหมดเลยเด้อ คนทีก็จัง เอาตัว โอเค เสร็จแล้วผักบุ้ง เดี๋ยวค่อยปกทีหลังก็ได้ดอกเนาะ เอาผักกาด มันจะเป็นเม็ดผักกาดขาวกอใหญ่ ที่เราเคยปลูกทุกปีนั่นแหละ เม็ดเขาโอเค ถี่ไปป่ะ เอาพอประมาณเนาะกล่องนี้ กล่องก่อนนกถี่โพด ถี่โพดก็ต้นไม่มีก้านกินนะ ถ้าว่าถี่โพดก็ได้ผักกาดก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เอาพอดีพอดี เทมาหลายโพด อ่ะพอแล้วอันนี้ อุ้ย หก เอาไว้รอบหน้า เพราะเราเดี๋ยวเราจะ เพาะวนไปกันเนาะ รุ่นนั้นได้กินแล้วทีนี้เราก็เอาเฟืองปกเนาะเราไม่ต้องปกหนา ปกหนาเดี๋ยวเขาขึ้นยากแต่เฟืองปกหนาก็ได้ดอกเพราะว่ามันเป็น ร่องๆ เดี๋ยวค่อยมาเกลี่ยอีกทีหนึ่ง เฟืองกับมดเนี่ย มดอีหลีนะนี่ เฟืองหมดเฟืองหมด ไม่เป็นไรเก็บเอา เดี๋ยวค่อยเอามาใส่ใหม่เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวมารอดูว่าเขาจะขึ้นดีไหมเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายนั่นน่ะดูก็ดูอะไรนะเขาเรียกอะไรนะตา <laughs> ลืมแล้วทุกคนจำไม่ได้ ปลูกไว้เมื่อวังนี้เอง
บรอกโคลี
ติดแล้วเคอรี่บ่
เมื่อบรอกโคลี
มอคเคอรี่เออ
มอกเคอรี่
มอคเคอรี่เออนั่นอุ้ยปลูกไปก็จำไม่ได้เนาะมันจะเรียกแต่ผักคะน้าสวยติดแล้วทุกคนสวยงามนั่นแหละ
พ่อบ่เคยสอนเรียนภาษาอังกฤษ
<laughs> บัคคารี่บัคคารี่นะพูดก็บ่ถูก